หลายหลายเดะ มาผึบพับผึบพับอยู่ช่วงนี้ลดอันใดก็ลดลงเบิดเอาโลด แต่ว่า อั่น อือ กำลังใจก็ยังบ่ขาดดอก คันมาเทื่อละ อั่น สามละสี่เทื่อละห้าเทื่อละสิบอยู่ ลางเทื่อก็มาเทื่อละสองเทื่อละหนึ่ง ก็บ่นั่นดอก ก็บ่ขาดจักปัดดอก ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง <laughs> ช่อง ช่องยายโสมจั่งค่อยหลาย <laughs> ฟังลืมลืมมา แต่ก่อนนี่น่าติเคนช่องเลาก็บ่หลาย เดี๋ยวนี้เลาช่องเลาหลายแล้ว โอ๊ย ขี้มูกไหล หวัดดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายหลายเด้อ มาหนึ่งล้านสองล้านก็ดีใจเบิดแล้วพี่น้อง อั่น จริงจริงแล้วบ่ขาดจักเม็ดดอกบ่ขาดจักปัดจักเที่ยดอก คันบ่มีผู้หนึ่งมาก็ผู้หนึ่งมาอยู่ไคอยู่ มาเทื่อละคนสองคน มาให้อยู่เพิ่น เพิ่นก็ยังมีน้ำใจมาให้เราอยู่ ก็ยังไคอยู่แม่นบ่ได้มาอย่างล้นหลามคือช่องอื่นก็ยังไคอยู่ มันบ่ขาด จักปัดซะทีเดียวดอก ผู้ลางคนว่าเจ้าบ่ได้ไปแว้น ไปแว้นอยู่แต่ว่า อั่น เราไปแว้นมันก็แล้วแต่เนาะ บางทีไปแว้นเพิ่นบ่มาให้ก็มีก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก เอาตาม ตามสะดวกตามสบายผู้สิมาหั้นล่ะ เราบ่ได้ไปนั่นดอก มันบังคับกันบ่ได้แนว ขอบคุณหลายหลายเด้อสามล้านดวงใจ ตามสบาย <laughs> เพลงอิหยังวะตามสบายนะน้อง <laughs> เว้ามาคิดหัวน่ะติดเคนเดะ <laughs> เว้ามา ยังบ่ทันได้เซาอยู่ ไปเบิ่งคลิปเลายามใดก็หัวว่าซั้น <laughs> ขอพนมก้มกราบ <laughs> เพลงอิหยังบุข้อยก็ร้องบ่ค่อยเป็นดอกเพลงลูกทุ่งก็ดาย <laughs> ขอพนมก้มกราบบารมีอิหยังเลา <laughs> เลาเฮ็ดดีดี <laughs> โอ๊ย อยากหัวน่ะติเคน <laughs> เลาก็ อือ ปังอยู่เดะ อย่าว่าเลาบ่ปังเดะ เลาได้สิบล้านแตกอยู่เดะ เฮ็ดจั่งใดล่ะยายบัวเราสิได้ล้านแตกคือเลา <laughs> จะได้ล้านแตกจักอัน อันไปยายบัวเงิน ข้อยยังบ่ทันได้จักอันอยู่เดะข้อย <laughs> โอ๊ย ร้อนพี่น้องเอ้ย ว่างหั้นข้อยไปรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้เหี่ยวคักหลาย รอฝน ฝนบ่มาแล้วก็เลยไปรดน้ำต้นไม้ ว่าสิไปอาบน้ำอยู่จักหน่อยค่อยสิไปอาบ ข้อยร้อนแรง นั่งเป่าพัดลมซะก่อนจั่งค่อยไปอาบ บ่ทันกินข้าวเที่ยงอยู่ข้อยก็ดาย ข้อยสิไปเฮ็ดหยังกินอยู่ ไปซื้อบักถั่วมา อั่น กำหนึ่งอยู่หั้น ข้อยว่าสิไปตำบักถั่วกินอยู่ ซื้อบักถั่วมากำหนึ่ง สิไปตำบักถั่วกิน อั่น หมู่เอา อั่น บักกอกมาให้พอดี บักกอกมาให้หน่วยหนึ่ง สิไปตำใส่มะกอกกินแซ่บแซ่บ มันค่อยสิกินน้ำแซ่บเนาะ แม่นแม่น ร้อนหลายยาย ร้อนหลาย ขอบคุณหลายหลายเด้อยายเอ้ย มาเป็นกำลังแรงใจให้ <laughs> ข้อยก็ร้อนเบิ่งแต่ข้อยถอดเสื้อออกอีก <laughs> ว่างหั้นข้อยก็นุ่งเสื้อแขนยาว ข้อยก็เลยถอดอีก ข้อยร้อนแรง <laughs> ร้อนหลายพี่น้องเอ้ย ร้อนหลาย คันบ่ถอดออกก็บ่ได้ร้อน โอ๊ย บ่ทันได้ อั่น มีเงินเติมโทรศัพท์อยู่นี่เห็นบ่ มิดจี่หลีอยู่นี่เน็ตก็บ่มาให้ อั่น โทรไปหาหมู่ยืมเงินหมู่เติมโทรศัพท์หมู่บ่ทันได้เติมให้อยู่นี่ บอกว่ามา มากลับมาบ้านค่อยมาเอาเงินนำเอื้อย เขาบ่เติมให้ อั่น จักเขามีเงินบ่มีเงินดอก โทรยืมลูกเดียว <laughs> ตาบัวว่าคือบ่เฮ็ดเงินในออก อั่น อั่น อิหยังเกาะ ในแอป เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น มื้อนั้นก็ให้ อั่น อั่น เขาเจ้าเฮ็ดให้อยู่ ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้ เฮ็ดบ่เป็น อันนี้ก็สิ อั่น แต่ว่าเงินนั่นเจ้าของมีอยู่ดอกสิไปเติมเซเว่น ไปเติมเซเว่นเอาดอก อั่น มื้อเช้าก็ไปเซเว่นอยู่ไปซื้อของให้นายก็บ่คิดว่าเน็ตสิเบิดก็เลยลืม โอ้ คันหู อิหยังเข้าหูน้อบัดนี้เนาะ มดน้อยเข้าหูจั่งใดบุ โอ้ โอ้ คันหูแรง มดน้อยเข้าหู หวัดดีค่ะ